น้ำพุร้อนรุ่งอรุณตรงไป น้ำพุร้อนสันกำแพงเลี้ยวขวา ไปไหนดีอะ
ไปไหนอะ
เลี้ยวขวาไหม
เลี้ยวขวาไหมน่าจะใกล้กว่า
เออ
รถมาแล้ว
โอ้แรงมาก ไปหาที่อาบน้ำก่อน เพราะวันนี้ เดี๋ยว ปลายทางของเราวันนี้ก็คือ อะไรนะ
ไม่รู้
อะไรวะบ้าน แม่กำปอง เดี๋ยวเราจะไปนอนแม่กำปอง มาหาน้ำร้อนอาบก่อน อันนี้ก็คือครั้งแรกนะครับ เส้นแถวแถวสันกำแพงแถวนี้ แรงเนาะนี่มกราเท่าไหร่เนี่ย วันที่13โอ้โหรถเพียบเลยอ่ะ นี่นะเรามาหลังปีใหม่ช่วงปีใหม่หยุดยาวแบบ มาหลังๆเยอะแล้วเนี่ย ยังไม่กลับบ้านกลับช่องกันอีกหรือไง
ก็มาใหม่เหมือนเรานี่แหละ
อ๋อมาใหม่ใช่ หนีเหมือนกันใช่หนีคนเยอะ
อืม หาที่จอดรถก่อนเราก็เดินเข้าไป เขาเขียนว่าอะไรที่นี่คืออะไร อะไรที่นี่วะ
ถึงแล้ว
กรุณาลงรถที่นี่ อะไรวะ ผู้ใหญ่40
ท่านละ40ไป
อ้าวมีเสียงด้วย <laughs>
เดี๋ยวค่อยไปเจอกันข้างใน ค่อยไปดูข้างในว่าเป็นไง
ตั๋วให้เขา ขอบคุณค่ะ
กางเต็นท์
ตรงนู้นเป็นร้านอาหารกับห้องอาบน้ำนะคะ
อ๋อครับกางเต็นท์แถวแถวตรงนี้
ตรงไปเลือกดูสถานที่ขับวนไปก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็เลือกใกล้ๆห้องน้ำค่ะ
ครับ
อ๋อ คนที่จ่ายบัตรให้เราเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ
ไม่เขาเดินลงมาเลยวะ
ก็เขาเดินออกมาพร้อมฝ้าย
อ๋อเหรอ
เขาเดินมาเอาอาหารให้หมา
สรุปแล้วเราเปลี่ยนใจ
สรุปแล้วเราเปลี่ยนใจ
ใช่ทีแรกกะว่าจะขึ้นไปนอนที่ แม่กำปอง ซึ่งก็ไม่รู้นะตรงไหน และแค่จะมาอาบน้ำที่นี่ พอดีเห็นกางเต็นท์คนละ50 บาทนะที่นี่นะ
อืม
ก็เลยเอาวะที่นี่แหละ จากนี่ขึ้นไปแม่กำปองก็อีก20กว่าโลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยขึ้น เนาะที่นี่เราก็ ดู อาบน้ำกินข้าวกางเต็นท์นอน เขาบอกว่าตรงไหนก็ได้เลย
ที่ไม่ใช่สวนดอกไม้ ไม่ใช่น้ำพุ ไม่ใช่ตรงที่น้ำพุพุ่งอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ กลางถนน
ที่แช่เท้า คนก็เยอะอยู่นะ อันนี้เท่าไหร่นะ คนเข้าค่าเข้าคนละ40 บาท นี่ บัตร40 บาท แล้วก็ เราเอารถเข้ามาจอดข้างในได้ก็อีกคันละ40 บาท แล้วก็ เราเสียอีกคนละ50 บาท อันนี้จะเป็นค่านอนกลางเต็นท์เต็นท์เรา ถ้าเต็นท์เขา หลังละ500แต่เขาบอกว่าอะไรวะ ห้องอาบน้ำฟรีเหรอ ห้องแช่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่
เช้าเย็นฟรี
ตักน้ำอาบน้ำพุ
แล้วก็ อะไรวะ
ตรงไหนดี
ห้ามนอนที่น้ำพุนี่ เขาบอกห้ามนอนที่น้ำพุ
แสดงว่าตรงนี้ใช่ไหม นู่นมีเต็นท์กลาง
ขับวนดูก่อนเขาบอก
ไหนห้องน้ำตรงนู้น
นี่ขับวนได้
ที่นี่สัญญาณเต็มเปี่ยม
มันยังอยู่ข้างเหมือนข้างล่างอะเนาะ
สัญญาณแน่น แน่นเลย มีเพื่อนอยู่ร้านนึงเอ้ยอยู่เต็นท์นึง เขาเกิดใช้ไฟเขาบอกว่าเดี๋ยวจะลากให้200โอ้ยค่าใช้ไฟ200 คือปลั๊กเราก็มีอ่ะก็ไม่กล้าบอกเขา
บ้าเขาคิดค่าไฟเขาไม่ได้คิดค่าปลั๊กหรอก
อ๋อเหรอ
ค่าปลั๊กคือการบริการเสริม
ตรงไหนดีอะ
ไม่รู้เราขับวนก่อนไหมอะ เราขับวนก่อนไหมอะ
แดงกับสีฟ้า แต่เปิดสีแดงมันก็ยังไม่ร้อนหรอกแต่กลิ่นแบบกลิ่นน้ำ
อืม
น้ำพุแรงมากเลย
อืม
แล้วก็มันจะเป็นโป่งกลมๆเล็กๆเกือบๆพอดีขันอะ
อืม อืม
ไอ้ที่อาบก็เป็นแบบ ม่านรูดปิด อย่างนี้ เราได้แบบ ถ้าเกิดคนที่นอนที่นี่ นอนเต็นท์ตัวเองอะนะ ได้แบบตักอาบ แต่ถ้าเกิดว่าเต็นท์เขา500ต่อคืน
อืม
เป็นแบบนอนแช่เหรอ
อืม
ก็ไม่รู้เป็นไงแต่นอนแช่ปิดแค่6 โมง
เหรอ
ใช่ไหม5 โมง6 โมงอะ
ไม่รู้
แต่ตักอาบแบบได้ทั้งคืน
ได้ถึงคืน
ได้เออ
เขาบอกเหรอว่าได้ถึงคืน
เขาเป็นช่องแบบกั้นกั้นกั้นใช้ม่านรูดปิดปิดปิดเอา
เหรอ
ตรงนี้สวยเนาะ เป็นสวนดอกไม้ ตรงนี้ไม่ให้กางเต็นท์ เต็นท์เราอยู่ตรงนี้
มองไม่เห็นหรอก
เห็นไหม
ไม่เห็น
เออเราก็ไม่เห็น
มาแล้วโหดราม่าคาบอะไรมาปะวะหรือลิ้น
ลิ้น
คาบลิ้นมาละเอ๊ะ
เดี๋ยวเราไป
ไม่ทัก
หาถ่ายรูปก่อนแล้วก็หาอะไรกินก่อนไปตรงน้ำพุกันดีกว่า ไป
โอ้ยตัวนี้มันวิ่งไล่มา
หนึ่งตัว
ไม่บอกหรอก
ไปไหนกันละ
ไม่บอกหรอก เล่นซ่อนแอบมั้งเนี่ย
ขาก็ไม่ดี
เล่นซ่อนแอบ โอ้
ฝั่งนู้นยังงงอยู่ไปไหนดี
อะไรวะ เหมือนเล่นซ่อนแอบอะโอ้หน่อยออกแล้วก็มีเวลาแอบอะมาแล้วมาแล้วคนตามหามาแล้ว ไม่บอกหรอก ไม่บอกหรอกอย่าไปบอกเหมือนตัวดำตัวแรกปะวะไม่ใช่ใช่ไหม
นู่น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 
เฮ้ยเฮ้ยแปะกันแปะกันแล้ว
เหมือนมันเห็นว่ะ คือมันได้กลิ่น
เห็นอะไรได้กลิ่นอะไร
เห็นหางตุกตูดไอ้ตัวดำตัวแรกอ่ะ
เหรอ
เออไปหลังห้องน้ำ
แผนที่ท่องเที่ยวเนี่ยต้อที่ท่องเที่ยวเต็มเลย
อุ้ย คุณเป็นใครครับ มาแอบถ่ายผม ทำไมเนี่ย หน้าต่างผมก็สูงคุณยืนอยู่ตรงนี้ หรือว่าบ้านผมเตี้ย หรือว่าจะจีบผม
โอ้ย หาอะไรกินดีกว่า
บรรยากาศยามเย็น หน้าบ้าน
มีแค่ขอบประตูเนี่ยนะ หน้าบ้าน
แล้ว โซนนี้ก็เป็นโซนบ้านพักนะครับถัดจากห้องน้ำ หรือไม่ก็ ขับอ้อมมาตรงจุดกางเต็นท์ มาเรื่อยๆตรงนี้เป็นทางตัน
อืม
เริ่มบ้านพักนี่เริ่มต้นที่ 1,000 บาท แต่ไม่รู้ว่าหลังไหนหลังไหนมั้งนะอันนี้ไม่ได้ถามมาขนาดนั้น
อืม ต้องมาติดต่อเองแหละว่าจะเอาหลังไหนแบบไหน
1 2 3 4 5
ยาวเลยยาวไปนู่นเลยอะ
แต่ก็ไม่เยอะนะ
มันก็ไหลอยู่
แล้วตรงนี้ก็เป็นลานกว้างๆน่าจะกางเต็นท์ได้แบบเยอะๆเลย
นี่ไงเขากำลังจะกางไหม
ไม่รู้ดิ
แต่เขาวางอะไรไว้อะ ตรงนี้น่าจะกางได้ใช่ไหมที่ต้อบอก เขาบอกว่ากางตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำพุ บริเวณที่น้ำพุพุ่งๆที่ไม่ใช่สวนดอกไม้ไม่ใช่ทางเดินแช่เท้า
จริงเราก็ไปกางตรงนู้นก็ได้นะตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ตรงนั้นน่ะดีแล้ว
ทีแรกขับมาตรงนี้แล้วนะแต่ไม่ได้ตัดสินใจกางตรงนี้
ไม่เอาตรงนั้นน่ะดีแล้ว
กี่โมงแล้วเนี่ย คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเต็ม ทีแรกว่าจะลง น้ำพุสันกำแพงกับ อะไรนะ
แม่กำปอง
แม่กำปองแต่เดี๋ยวดูกันแม่กำปองอาจจะได้ นิดหน่อยถ้าเกิดนิดหน่อยก็รวมกับคลิปนี้ไปเลย ถ้าได้เยอะก็เดี๋ยวเราถ่ายถนนด้วยนะ เพราะไกลเหมือนกัน
ไม่รู้ อันนี้เราคุยกันหรือเราคุยในคลิป
เราคุยกัน
หรือยังไง นี่เราแบกกระเป๋าหิ้วไปหิ้วมาหลายรอบแล้วนะ เพื่อจะไปอาบน้ำ
ขับรถไปนู่น
<laughs> เล่นเป็นตลก
ที่ แม่ อะไรนะ ที่แม่สอดอะ ชื่ออะไรนะน้ำร้อนอะไรนะที่เราไปทำไข่กันอะ
ไม่รู้จำไม่ได้อ่ะ
กาสาอะไรนะ
อืม
แม่อุสา
แม่กาสา
แม่กาสา อันนั้น30มี กระเช้าหนึ่งมีเท่าไหร่6 ฟอง อันนี้40
มีเท่าไหร่ อ้าว ขึ้นขึ้นลงลงมันไม่สุกนะ
6มี6 ฟองเหมือนกัน แต่ที่นี่40ที่นี่เชียงใหม่ อันโน้น
ที่นู้นไม่ค่อยมีคนเที่ยวเนาะ
ตาก แต่นู้นคนน้อยมาก กี่นาทีไม่ได้ไม่จะจับเวลาเลย
เพิ่งจะนาทีนึง
เดี๋ยวไข่ไม่อร่อย
อร่อย ไข่เธออร่อยหมดแหละ
ไข่ที่ต้อจ่ายใช่ไหม
<laughs>
พูดให้ดี
ไข่เธออร่อยหมดแหละ
พูดให้ดี
มันแรงมากอ่ะไอ้อะ เสียงมันขู่ฟู่ๆเลยอ่ะ
เมนูนี้คืออะไร
ยำปลากระป๋อง
มาสามรวมคนทำเป็นสี่แม่ครัว
สีแม่ครัว รสชาติจะเป็นยังไง
อันนี้เสร็จไปหนึ่งแล้ว ไข่เจียว
ไข่เจียวกรอบ
กรอบกับ
กรอบๆจ้า
อันนี้เป็นไข่ลวก
ไข่ลวกน้ำพุร้อนสันกำแพง
ไข่ลวกออนเซ็น อ๋อไข่ลวกน้ำพุร้อนสันกำแพง
หากินที่ไหนไม่ได้ต้องมากินที่นี่
เพราะที่อื่นมันก็จะไม่ใช่
<laughs>
ยังเหลืออยู่
ที่อื่นก็จะเป็นที่อื่น
ใช่
โหมะนาว มะนาวที่นี่ลูกเล็กเนาะ
น้ำเพียบ
ปกติเราเจอมะนาวแบบ ใหญ่มากเนาะเหนือทำไมที่นี่ลูกเล็กวะ
ไม่รู้
เพิ่งสังเกตนะเนี่ย
เนี่ย
ไม่มีน้ำเลยหรือว่าเป็นที่บ้านเขาวะ
เล็กแบบดูเทียบกับพริกขี้หนูนะ คือลูกเล็กอะ
ลูกเล็กปกติอะมันจะเป็นลูกใหญ่
นิ้วโป้ง
แต่มันอาจจะเปรี้ยวมากก็ได้นะ แต่ลูกเดียวคงไม่พอว่ะ
นู่น
คนกลางเยอะเนาะต้องเล่าให้ฟังสิ
มีเพื่อน ร่วมกางเต็นท์ก็ 1 2 3 4 5หลังได้ ตรงนู้นเป็นห้องน้ำแล้วก็มีกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มนั้นก็สามหลังแล้ว
ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็ลานตรงนู้นเห็นไหม อันน่ะขาวๆน่ะอันนั้นคือลานใหญ่เลย หลังหนึ่ง
แล้วก็ตรงนี้
แล้วก็เราหลังหนึ่งก็ แยกๆกันมา อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ หนึ่งคันนี้ไม่คันหนึ่งไม่รู้ว่า เขาเป็นแบบเต็นท์หลังคาไม่รู้ว่าเขามากางหรือว่า มานอนบ้านเนาะ เต็นท์หลังคา จะว่ามันดีก็ดีนะผมว่าเต็นท์หลังคาแต่ถ้าเกิดพลาดท่าเข้ามาแล้วของไม่ครบเนี่ย ต้องนั่งเก็บเต็นท์แล้วก็ขับรถออกไป
เขาคงเตรียมตัวแล้ว
มันก็มีดีหลายอย่างอย่างเมื่อกี้ผมกางเต็นท์เสร็จ อะไรที่ไม่ได้เตรียมผมว่าขับออกไปนะ ขับออกไป
จองที่จองที่
มันเป็นตลาดนัดข้างนอกนะ
อืม
เป็นตลาดนัด2 กิโล 3 กิโลไม่ไกลครับปากทางเข้ามา สรุปวันนี้จะเอาไงยังไม่ได้อาบน้ำเลย แต่ครับไปอาบน้ำ
อืม เออว่ะยังไม่ได้อาบน้ำเลยแล้วเขาปิดกี่โมงวะ
ที่ทำการก็คงปิดหมดแล้วแหละแต่ เราอยู่ข้างในเราคนในแล้วเราไม่ใช่คนนอก
ได้ทั้งคืนใช่ไหม
ได้ทั้งคืน
เราไม่ต้องห่วงอ่ะ เที่ยงคืนแล้วค่อยไปอาบ
โอเคงั้นเดี๋ยว วันนี้ก็อาจจะลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ กินข้าวกินปลาแล้วนอนแล้ว